สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ ห่างหายกันไป สักระยะนะครับ ติดภารกิจเกี่ยวข้าวอัดฟางนะครับ นี่ก็ มีโอกาสก็เอาภาพบรรยากาศ มาให้ชมนะครับ ไม่ให้เผาฟางเราก็ ย่ำนะครับ ใช้คราดย่ำ เซตสี่ร้อยห้าสิบห้านะครับ โอ้ที่นั่ง แปลกดีนะครับ เหมือนล้อล็อกคล้ายๆล้อเกวียนเลยครับทำ ทางบ้านก็เพิ่งจะ เคยเห็นนะครับไม่ค่อยมีเหมือนพี่ๆแถว ภาคกลางนะครับก็ น่าจะเริ่มเริ่มมีแล้วนะครับถ้าไม่ให้เผาฟางแบบนี้นะครับ น่าจะตัวนี้ น่าจะย่ำ ย่ำหมัก ฟางนะครับ ใช้คราดนะครับเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นรถ รถช่างนะครับ ช่างที่ทำเทเลอร์นะครับ ล้อเหล็กน่าจะทำเอาเองนะครับแล้วก็ชุดนั่งนะครับ น่าจะลองงานวันแรกนะครับดูจากสีที่ทำมานะครับทาสีมาใหม่เลย ย้ำไปได้สัก สองรอบนะครับรอบที่สามนะครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าหางบีจิ๋วตัวนี้จะรับไหวหรือเปล่าล้อเหล็ก ทำ ไม้ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็เราขึ้นนั่งด้วย ดูกันยาวๆนะครับว่า หางบีจิ๋วจะผ่านไหมนะครับปีนี้น่าจะ มีแบบนี้เยอะนะครับ ตรงนี้ช่างเขาน่าจะทำเป็น นาโยนนะครับดูจาก ต้นข้าวนะครับดูจากฟางนะครับเห็น ท่อเดิมครับ วินหกนิ้วนะครับวินหน้าหกนิ้วหลังสิบนิ้วนะครับ ช่างก็เขินๆหน่อยนะครับ เป็นบิ๊กจิ๋วรุ่นแรกๆเลยนะครับนี่ เอามากันสั้นๆนะครับเดี๋ยว เจอกันใหม่นะครับ